สกลนครครับ ส่วนนิกรชาวบ้านหนองลาดพร้อมใจกันร่วมถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษาวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินี ช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาที่ศาลาการประเรียนวัดโพชัยบ้านหนองลาดตำบลหนองลาดอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนายสุริยะแก้ววิรัตน์นายกเทศบาลตำบลหนองลาดพร้อมด้วยผู้นำของหมู่บ้านและชาวบ้านกว่า 500 คนร่วมกันถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นสิริมงคลและพระสงฆ์นิกรยังร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีมหาราชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษาวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินี นอกจากนี้ชาวบ้านก็ได้ร่วมกันช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านและตามถนนทุกสายของหมู่บ้านให้สะอาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วยบ้านหนองลาดเป็นหมู่บ้านที่อยู่สุดท้ายของเขตอำเภอเมืองทิศเหนือติดกับอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครทิศใต้ติดกับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทิศตะวันออกติดกับตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทิศตะวันตกติดกับอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครอาชีพหลักคือการทำนาอาชีพเสริมทำหัตถกรรมจักสานเลี้ยงสัตว์เกษตรกรรมปลูกยางพารามันสำปะหลังมะเขือเทศเป็นต้นและเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ